สวัสดีครับ วันนี้มาโม Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Sword Simulator นะครับ นี่ผมก็ฟาร์มนิดหนึ่งว่าเกมนี้ฟาร์มยากหน่อยนะครับ ไม่ได้ฟาร์มง่ายเลยขนาดนั้น ไม่ก็คือเราตีเพื่อได้ power นะครับ คราวนี้ผมมี power ห้าร้อยล้านกว่า แล้วตัวนี้เลือด billion กว่า ใช่ แค่สี่ billion กว่าเอง ไม่กว่าเองนะ ไม่เยอะ ไม่สิ ไม่น้อยนะอู้ ฉันซอสวอดฉันซอสวอดเหรอ ใช่ไหม อู้ อู้ อันนี้ power อันนี้น่าจะเป็น power สูงนะครับ สี่สิบหรือเปล่า น่าจะอย่างนี้นะ อันนี้เหมือนเป็นเลื่อยนะ สู้เลย เย้หืม damage แรงขึ้น หูได้สองล้าน power เลย ตีกดตีทีนึง นี่นะเห็นไหมครับสองล้าน power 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 นี่คือ damage นะ อ่า talk to quest guide เมื่อกี้ผมแวะทำ quest นิดนึงนะ ผมถึงขั้น strong เก่งๆตุ้มตาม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 นัดเดียวจะตาย ตุบ นัดเดียวสองตัวนี้ตายแล้วนะโครงกระดูกกับ กับ private private จีหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้น อันนั้นผมเก็บอ๋อ อีกห้าชั่วโมงสิบสาม สิบสามนาทียี่สิบเจ็ดวิ จิบจิบจิบ หน้าตา <laughs> ยิ้มเฉ่ง โอ้ one private act คืออะไรอะ ฮะ one private act คืออะไรอะอ่ะอ้าวได้แล้วเหรอ อ้าว ให้เลยให้เลย อ๋อ private นี้หูเก่งนะ อืดจัดจัดให้สู้ตัวนั้นเลยเหรอ คุณผู้หญิงก็สู้ไม่ได้ ผมก็สู้ไม่ได้ คุณผู้หญิงสู้ไม่ได้ คุณก็คุณผู้หญิงก็อย่าคิดสิครับว่าผมจะสู้ได้ แต่ขั้นแข็งแรงมันสู้ได้ปะเนี่ย เมด billion กว่า ตี โอ้โห หลักตีต้องเป็นร้อยกว่าหืม เข้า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 นะ เข้าดีเลย ไม่น้อยไม่น้อย เลือกเก้าสิบกว่าแล้วอือหือแล้วเดี๋ยวก็จะตาย ตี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 แต่มันก็ฆ่ายากเหมือนกันเนี่ยตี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  ตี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 หลังตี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 หลังไม่หันไม่ให้หันเดี๋ยวตี นั่นทำไม ไฮเบดกับตันไม่เก่งต้องหรอก เดี๋ยวอันนี้โอ้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา Killer Shark คูณหกสิบเก้าอันนี้ไม่เอา อืม นี่ใส่ได้สองอาวุธตัวในเวลาเดียว เอ้ย ปรับเป็นอังกฤษดีกว่านะ อ้าว English อ้าว ใช่ บักมั้ง น่าจะบัก ดีนัดหนึ่ง หนึ่ง มิลเลียนกว่า ใกล้ตายแล้ว ประมาณเกือบครึ่งแล้ว ตีไปอย่างนี้เลยนะ ตีไปเรื่อยๆ ใกล้ตาย มาครึ่ง สิบ สิบ โอ้โอ้ย นนับไม่ได้ แปด เจ็ด สี่ อะไรเนี่ย ดาบ พลัง น้อยจัดจัดแต่เนี้ย อื้อหือ ผมต้องอัปเกรดอันพวกนี้แหละ อัปเกรดมันเป็นนี้ รวม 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 แล้วค้อน รวมก็อตลี่ ก็อตลี่ ใส่ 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 ใส่อันที่ดีที่สุด โอ้โห ฮะ ห้าสิบ power ยังไม่ถึงห้าร้อย power ยังไม่ถึงหกร้อยแปดร้อย โห นี่พันเก้าร้อยห้า ห้า ไม่มีอะไรเทียบอันนี้ได้แล้วละ รวมมันก็ไม่เทียบไม่ได้อะใกล้ตายแล้วนะครึ่งแล้ว สามสิบ ยี่สิบ สิบเก้า ไม่ดี สิบกว่า billion อ่า ยังไม่ถึงหลักสิบแล้ว อ่า private air อ้าว ทางสุกไกลควิดและ สู้ครบแล้วเนี่ย ก็นึกว่ายังก็ไม่ครบ อืม โห ครั้งนี้สามนัดตัวนี้ตาย หืม แต่ถ้า แต่ถ้าวันฮิตคิวก็น่าจะเก่งเนี่ย นี่คือ นี่คือตีรอบเดียวนะ แต่ตัวเนี้ย จุบ <laughs> หายไปในเงา เงา เงามืด แล้วก็เงามืดตัวที่สาม ตุบ เงามืด เงามืด ตุบ ตุบ โครงกระดูกก็หายไปในเงามืด วันฮิตคิว อ่า โอ้โห มีควิดอะไรบ้างอ่ะ นี่คือครบแล้วเหรอ อ๋อ เจ็ดทำเจ็ดแหละ นั่นคือยากที่สุดแล้ว วี พี Cheese โอ้ my god มามาใหม่ใหม่ฮึบ เออ มันต้องการเท่าไหร่กี่บิลเลียนอะ นัดเดียว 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 แค่วิ่งไป จัวทีนี้ จัว อันนี้ ตีไปเรื่อยนะ ตีตีตีสามรอบ จัวจัวจัว อ้าว ทำไมมันตึกเลยอะ จัวจัวจัว เมื่อกี้มันตึกนัดเดียวเลยอะลองไปอีกรอบดิ แล้วการวิ่งแล้วตีมันทำให้ อ๋อคือมันคือมันดูเหมือนสองรอบแต่ ทีเนี้ยตีเร็วตีให้ทำให้เราตีเร็วขึ้นนะ ก็เลยแบบเพิ่มเลย ตุบ ตุบตุบ ตุบ ตุบตุบตุบ ฟาร์มตัวนี้ดูฟาร์มง่ายสุดแหละ อู้ใกล้แล้ว สาม million เงาะ demon เหรอนะ มันเฮลใช่ไหม กดไลค์กดไลค์กดไลค์ตีตีตี ไม่ทันไม่ทัน อืม อืม ตีโอโอ้โห เลือดเร็วมาก แค่นี้สำแค่นี้สำหรับผมก็ถือว่าเร็วแล้วนะ จูจ้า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  ดาวตะโนนฟันแบบรัวจู จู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 จ้าวิ่งฟัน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 วิ่งฟันน่าจะทำให้ damage แรงขึ้นนะ จริง damage ดูแบบตีเร็วขึ้นเยอะเลยอะ วิ่งฟัน อ่ะ เฮ้าก็ได้แล้ว teleport ไป Demon Hill ใช่ไหม for สาม million coin เย่ teleport เกาะไม่ โอ้ โอ้แบมบูมเอก แบมบูมเอก ใช้หกกับ billion แพงกว่านี่แต่ teleport นั้นอีก โอ้โหนินจาเลือดสองร้อย billion เยอะกว่าตัวนั้นอีกกล่องอะไรนะ หนึ่งที ให้สัตว์เลี้ยงดีแน่ ต้องการต้องการสัตว์เลี้ยงต้องการสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขอพังกล่องนี้ได้ก่อน อืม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 อ่ะ ได้อะไรอะสัตว์เลี้ยง ไม่ได้สัตว์เลี้ยงหรอกก็นึกว่าจะได้สัตว์เลี้ยง แต่ได้ของดีเนี่ย อินทอรี่อู้ โอ้โอ้โห โอ้โหน้ำมีแรงขึ้นจริงหรือ อือหือห้า billion หก billion โอ้โห อ้าว inventory full full อันใหม่ของเราล่ะ อ้าว ต้องตั้งตั้งตั้งขาย ขาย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  กด select all ไหนดูสิ นี่คือ select all เลย ผมจะเก็บอันดีๆไว้นะ อย่างเช่นอันสีฟ้าแลขึ้นไปนะ เอ้ยอันพวกนี้ไม่เก็บ อันนี้อัน godly นะไม่เอาอัน godly เก็บเก็บเก็บ จัดได้ godly แต่อ้ออ้อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องกดใหม่ กดใหม่ก่อน เอานี้เอาอันนี้เอา อ่ะ วันนี้กดลีกแล้ว อ่ะ เซล เซล ใช่ ไปแล้ว ตัวกากัน ตัวเจงตัวแดงตัวเจงตัวแดงตัวเจงมิงตัวเจงตัวแดงตัวเจงตัวแดงตัวเจงตัวแดงตัวเจงเจงโอ้อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ อ่ะ โหโหโห โหโหโห โห ห่างกันอย่างเยอะ เอ๋ ดาบของผมล่ะ อ๋อ ไม่นินจา ผมจะไม่ตัดเลยสักอย่าง อืมฟัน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 อุ๊ดาบใหม่ดาบใหม่ดีกว่าเดิมแน่นอน กดกด แย่กว่าจริงด้วยอันนี้อันนี้อืม เออคุณลุงต้องให้ค่าเยอะแน่เลยอะ หก billion อะ โชคดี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 แพนด้า แพนด้า รับอะไร ขอบคุณรับ common จำจนสุด <laughs> คูณยี่สิบแปดอันนี้เป็นแต่ห้าคูณยี่สิบแปดเนี่ย skip กี่นาทีโอ้ เมื่อกี้คืออะไรน่ะ เมื่อกี้เข้าไปในตัวแพนด้าอย่างนี้หรอ เมื่อกี้เข้าไปในตัวแพนด้าแน่เลย skip กี่ที นะสิบเก้า Robux ว้าวฟันอ่า rebirth rebirth อ่า damage อย่างน้อยแต่ต่อไปแต่ damage เยอะขึ้นอือเร็วมากเดี๋ยว อือ billion แล้ว billion แล้ว billion กว่าแล้ว สอง billion กว่าแล้วอือ แป๊บเดียวแป๊บเดียว อือสาม billion สาม billion สาม billion แล้ว โอ้ การวิ่งแล้วตีมันทำให้แบบโจมตีเร็วขึ้นบางทีมันก็จะเกิดอาการแบบตรึกเลยนะ กี่ สองโอ้ดีนะ ทำอะไรทำอะไรโอ้โหทีทีทีไม่เอาที ตอนนั้นก็ทุหลักทีมาหนึ่งตัวนะ หนึ่งทีด้วยซ้ำตอนนั้นกล่อง อ่า ตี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  อ่าไปไปไป เออตอนนี้ผม damage เท่านี้แล้ว เก้า billion กว่าใช่แล้วผมจะไปฟาร์มทำ quest อืม ทำ quest ทำ quest ได้ได้ นินจานินจาง่ายแต่มันสองร้อย billion อ้าว ทำไม แป๊บเดียวตายล่ะ อ่ะ what มันมีสิบกว่า ไม่ นี่ทำไมมันลดเยอะจังลดเยอะมากลดเยอะจริงลดเยอะสุด โอ้โห damage ตึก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 เลย ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ดูเลยไม่เข้าเห็นไหมไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า จะไปเรื่อยแหละ ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยเดี๋ยวตีเดี๋ยวตี งั้นตีน่าจะเป็นเทคนิคที่ดีขึ้นนะ นี่นี่นี่กระโดดกระโดดตีนี่นี่นี่สู้สู้เหรอสู้เหรออืมตีไปด้วยตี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  ยี่สิบกว่า billion แล้วนะเมดนานจังนานจัง ไม่นานจัง นานมากโอ้ my god นานสุด ห้าที ห้าทีกับ ยี่สิบกว่า billion ไม่ได้สามสิบกว่า billion มันจะไปได้เหรอนะอ่าได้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 แต่ ใกล้ ตายมากๆข้าว เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัวยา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 เราจะเตรียมตัวค่ะ อืม ตีตบ เมื่อกี้เสริมพยายามเสริมโชคให้ได้นะ อ่าตี นี่มันเดิม นี่อันเดิมหมดนับไม่มีนิวอะไรเลยโอ้ขอหนึ่งรอบ มันราคาแพงเกิน B อย่างนั้นก็ได้ B ขอบคุณ ขอบคุณ Enter for me ได้ มั้ง อู้ดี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  ไพลอตนี้ก็ไม่เก่งไปเลยเจอเพนด้ากับ B เข้าไป เห็นจ้าเจ้าจงโดนอืมว่าไม่ ฮะสองร้อย billion นะ ยิงชนตุ้ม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 เรียบร้อย ไปตรงนู้นกันอีก ตรงนี้ตรงนี้ ตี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 แป๊บเดียวตาย เทคนิคนี้ดีที่สุดนะวิ่งแล้วก็ตีไปด้วย และเสริม damage คูณสองก็เหมือนคูณสองนะ แต่คือมันจะตีเร็วขึ้น แต่เกิดอาการ bug คือบางแบบแบบแบบอย่างเช่นเราเดินไปแล้ว แล้วบางทีเราก็ยังจะดีตีดีนะเมื่อกี้ผมอย่างเช่นตูตัวนี้ผมก็เดินมาตรง ผมเดินมาตรงนี้แล้ว ตัวตรงนั้น ตีตีได้ ใช่ วิ่งตีไก่ได้มากขึ้น ตีตีตี ทั้งกี่นัดเดียวนะ ใช่ครับ เห็นไหมครับ เกิดอาการบัก เกิดการโอ้ยเห็นมันสไลเดอร์ what the ฮะชอบกดชอบกดที่สัตว์ต้องสงสัยชีวิตเราต้องการชีวิตผมต้องการสัตว์มากเลยนะ อืม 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 damage เข้า อยู่นะ เข้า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 มาเข้ามา อืมตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยคิดว่าจะยังคิดว่าเลือดเยอะกว่าก็จริง แต่ก็ยังสู้ damage ดาบ Demon Slayer ของข้าไม่ได้หรอก อืม damage แรงอืมหืมอืมหืมแรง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 เข้าไปอีกอืมหืมใกล้ตาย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 มากใกล้ตายแล้ว ตายตายเป็นที่เรียบร้อย จบ กี่นัดหนึ่งสองสามอ้าวสามนัดก็แค่วิ่งชนแล้วก็ตีรัว เมื่อกี้แค่สองนัดใช่ไหมน่ะ ต้องหันมากลับแค่รอบเดียว มันตึกตึกตึกงั้นเลยอ่ะให้ฝึกอันนี้มันตีได้ไหม อ้าวตีได้นะ เอาเป็นที่บอกด้วยว่า damage เราเท่าไหร่การฝึกนี้ด้วยตีตีตี โจ๊ะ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  ยี โจ๊ะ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  อันนี้กี่ตีกี่รอบแหละ หนึ่งสองสองรอบ แค่วิ่งเข้าไปชนแล้วก็กดตีรัวแค่นี้ก็ได้แล้ว ใช่ ใช่ เมื่อกี้ครับเกิดอาการบักเป็น ไปเป็นอ้อมไม่บักไม่บักไม่บัก อืมอืมอืม แพนด้า เย่แพนด้า แพนด้ากดนี้แล้วก็อย่างน้อยก็ได้ตัวดีๆเข้ามาในกระเป๋าปัง แล้วนี่ก็เต็มแล้วด้วย ก็ทำวิธีอัปเกรดมันอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดจะได้ เราต้องอัปเกรด เราต้องอัปเกรดอัปเกรดอย่างเดียว ต้องการการกดลี่การกดลี่มันเจ๋ง กดลี่ กดลี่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  กดลี่ก็ไม่ได้เก่ง ใช่ไม่เก่งเลยกดลี่ นึกว่าจะแบบเพิ่มปั๊บเพิ่มปั๊บเก่งมาก แต่ก็ไม่ได้เก่งเลยขนาดนั้น หวัดดีเพื่อนเพื่อนใช้ดาบ ก็ไม่ได้ใช้ดาบ เดี๋ยวมันอันนั้นนี่ สองรอบ ตุบตับ อยาก skip จัง โอ้อันนี้น่าจะเพิ่ม power หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอทำให้ได้ rebirth ก่อนนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม channel มากนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ